วันนี้จะพามา ดูวิธีการเปลี่ยน ถุง กล้าไม้มะริดนะครับ อันนี้เป็น กล้าไม้ ที่ ที่โตมากแล้วแล้วก็ สังเกตนะครับ รากก็จะ ออกมานอกถุงแล้ว เราก็ควรที่จะเปลี่ยนถุงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ปริมาณรากจะได้ เยอะกว่าเดิม เทคนิคนะครับ นะครับ เราก็ถอดออกจากถุงเดิมนะครับ โดยไม่ต้องฉีก ถอดออกมา แล้วก็ เราเปลี่ยนถุงเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้คือขนาดสี่คูณสิบ ก็จะใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ จัดตำแหน่งให้พอดี เทคนิคก็คือเราจะใส่ดินนะครับแล้วจะเอาดินใส่ ก็จะเป็นดินขุยไผ่นะครับ ใส่ไป แต่ระวังอย่างเดียวนะครับ ระดับดินในถุงเนี่ย พอเราใส่จนเต็ม เต็มเนี่ย ก็คือให้เหลือขอบถุงไว้ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ พอเรารดน้ำไปเนี่ย ดินก็จะยุบลงไปอีก ตรงนี้มีความสำคัญตรงที่ว่าเกิดฝนตกหรือว่าเรารดน้ำเนี่ย น้ำนะครับ จะไหลจากปลายใบนะครับ แล้วก็ ลงสู่ลำต้น นะครับ สังเกตนะครับ อ่า ถ้าเราเหลือขอบไว้เนี่ย ก็จะทำให้น้ำเนี่ยขังบริเวณนี้นะครับ มะริดเป็นไม้ชอบน้ำเนี่ย ถ้าเกิดเรารดน้ำแล้วฝนตกและมีน้ำน้ำขังเนี่ย แล้วก็ค่อยๆซึมไปเนี่ย เขาก็จะได้น้ำปริมาณที่เยอะ แต่ถ้าเกิดเราใส่ดินจนเต็มถุง หรือไม่ก็พูนขึ้นมาเนี่ย เวลาฝนตกเนี่ย น้ำก็จะเทออก เทออกไม่ขังอยู่ในถุงนะครับ ลองดูครับ